ประวัติ กรรชัย กำเนิดพลอย เดิมชื่อ ภูดิศ กำเนิดพลอย เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือรู้จักในชื่อในวงการบันเทิงคือ กรรชัย กำเนิดพลอย ชื่อเล่นหนุ่ม เป็นนักแสดงพิธีกร นักจัดรายการโทรทัศน์ และผู้ประกาศข่าวชาวไทยที่มีชื่อเสียง เขาเป็นที่รู้จัก ฐานะพิธีกรรายการโหนกระแส กรรชัย กำเนิดพลอย ชื่อเล่นหนุ่ม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร แต่ไปโตที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ตามลำดับ เป็นบุตรของนายประกอบกำเนิดพลอย กับนางฉวีวรรณ กำเนิดพลอย แต่ภายหลังนายประกอบได้หย่ากับนางฉวีวรรณ จึงได้รับการดูแลจากนางวิมลรัตน์ ซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อ มีพี่น้องต่างมารดาสามคน เขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์จอห์น โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย และระดับปริญญาตรีสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ จากคณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรรชัยเข้าสู่วงการจากการชักชวนของชุดาภาจันทเขต ซึ่งเป็นแฟนสาวขณะนั้น แสดงเรื่องแรกคือเขาวานให้หนูเป็นสายลับ รับบทเป็นเผด็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากนั้นแสดงละครอีกหลายเรื่อง เช่น สี่แยกนี้อายุน้อย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตุ๊กตามนุษย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กระเช้าสีดา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามใบเถา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บทไอ้วันจากเรื่องดาวเรือง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางช่องสามรวมถึงบทนักเลงหัวไม้อย่างเจิด จากละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทางช่องเจ็ด กระทั่งเล่นเป็นพระเอกในเรื่องเทพบุตรสลัม ประกบคู่เมเฟื่องอารมณ์ ส่วนการแสดงทำให้ได้รางวัลคือรับบทมาโนชในละครเรื่องลูกทาส ซึ่งส่งให้เขาได้รับรางวัลเมขลา สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ประจำปี สองพ พันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาเป็นนักแสดงพิธีกร นอกจากนั้นยังมีผลงานเพลง เป็นแขกรับเชิญให้กับอัลบั้ม Be My Guest สอง และได้นำทีมจังหวัดระนองคว้าแชมป์ของรายการยกสยามได้สำเร็จเป็นปีแรก หนุ่มมักมีข่าวคราวเรื่องความเจ้าชู้ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีข่าวคราวดังกรณีพิพาทนักแสดงสาวสองคนคือกฤษธีลา อินพรวิจิตร และเมย์ เฟื่องอารมณ์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรรชัยเคยนำเข้าไอติมน้ำแข็ง ไอซ์มอนสเตอร์ ต่อมาหุ้นส่วนถอดถอนกรรชัย และมีการนำรายได้กิจการไปใช้ส่วนตัว จนมีการฟ้องร้องในชั้นศาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นกรรชัยหันมาเป็นพิธีกร ตอนแรกทำรายการที่ชื่อว่าเมืองไทยวาไรตี้ บอกเก้าเล่าสิบ ปากโป้ง แล้วมาทำรายการโหนกระแส ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดี รวมถึงเป็นพิธีกรรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสาม คู่กับอริสรา กำธรเจริญ ครอบครัว กรรชัย กำเนิดพลอยแต่งงานกับเมย์ เฟื่องอารมณ์ เมย์เป็นนักแสดงนางแบบพิธีกร และผู้จัดละครชาวไทย ส่วนใหญ่มักรับบทเป็นนางร้าย เธอสมรสกับกรรชัย กำเนิดพลอย ซึ่งเป็นนักแสดงด้วยกัน ชื่อเดิม ปทิดา กำเนิดพลอย ชื่อเดิมสิการเจริญพาณิชย์ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ชื่อเล่นเมย์ เป็นที่รู้จักในชื่อเมย์ เฟื่องอารมณ์ เป็นบุตรของนายจารึกเจริญพาณิชย์ และนางรัตนาเฟื่องอารมณ์ ชื่อเมย์ เฟื่องอารมณ์นี้เป็นชื่อในวงการบันเทิง โดยนำชื่อเล่นของเธอกับนามสกุลก่อนสมรสของแม่ เมย์ เฟื่องอารมณ์มาใช้เป็นชื่อทางการแสดง ทั้งนี้แม่ของเมย์เป็นพี่สาวของชริตเฟื่องอารมณ์ และชรัตเฟื่องอารมณ์ สำหรับด้านการแสดงเมย์เข้าวงการด้วยการออกเทปอัลบั้มชื่อเมย์ค่ายเอ็มสแควร์ ต่อมาได้เน้นด้านการแสดงเป็นหลัก ซึ่งมักจะได้รับบทร้าย นอกจากนี้ยังมีงานเดินแบบพิธีกร เมย์จบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนสังสิทธิ์ ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์จอห์น ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยาสอง และระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาการตลาด ระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เมย์ เฟื่องอารมย์ มีความสัมพันธ์กับกรรชัย กำเนิดพลอย และเคยตกเป็นข่าวดังทางสื่อมวลชน คือกรณีแย่งรถมินิคูเปอร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรรชัยและเมย์ เฟื่องอารมย์ ได้ออกมาเปิดเผยว่าเมย์ตั้งครรภ์ได้ สาม เดือนแล้ว โดยทั้งคู่จดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆ ไม่เปิดเผยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับเมย์ที่ได้เปลี่ยนชื่อจริงของตนมาเป็น ปทิดา กำเนิดพลอย เพื่อเอาเคล็ดและใช้นามสกุลตามกรรชัยซึ่งเป็นสามี ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวหนึ่งคนคือภูรดา กำเนิดพลอย มีชื่อเล่นว่ามายู